นะ ตรงนี้นะที่เดิม
ดูเครื่องแบบนี่ของป้าผมฮะ
อ๋อ
อาสาสมัครโรงพยาบาลบ้านแพ้วครับนี่คือเครื่องแบบของที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วพอใส่ปั๊บเป็นนางฟ้าขึ้นมาทันที
ใช่ไง ป้าก็เลยเอามาจอดด้านหลัง
คนไข้เยอะมากฮะและนี่คือเดี๋ยวคุณป้าก็จะต้องคอยดูแล
ค่ะ จิตอาสา
นี่จะเป็นกลุ่มจิตอาสานะครับ
ดีค่ะ
ของโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับซึ่งคุณป้าพจนีก็จะเป็นประธานแล้วก็จะมี ป้าป้าน้าๆนี่แหละครับมาช่วยกันดูแลให้ความอำนวยความสะดวกสบายให้กับคนไข้ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้ว
แผนกนี้เป็นแผนกผู้ป่วยนอกอายุรกรรมนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลบ้านแพ้วเรานะคะจัดบริการให้ท่าน
เดี๋ยวจะแนะนำคนไข้พร้อมทั้ง ผู้ที่นำคนไข้มานะคะ ญาติญาติของคนไข้อะ มา รำไม้กระบองเพื่อว่าให้เขามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อันนี้เป็นการบริหารร่างกายแบบท่าไม้พองนะคะ ซึ่งง่ายๆ แล้วก็มีโบชัวที่จะแจกให้ท่านเมื่อทำจบแล้ว ถ้าท่านอยากได้กลับไปทำที่บ้านต่อได้นะคะ ก็คือท่าแรกยืนกลางขานะคะ ยืนกลางขาแล้วก็ถือไม้ไว้ในระดับเอวเนี่ยนะคะ โยกไม้มาด้านซ้าย งอเข่าด้านซ้ายนะคะ ด้านขวานี่ตึงนะคะ ชูมือขึ้นให้สูง แล้วก็ย้ายมาอีกด้านหนึ่ง ด้านนี้ก็จะงอ ด้านนี้ตึงนะคะ ชูให้สุดเลยค่ะ ป้องกันไหล่ติดนะคะ เนี่ย นะ อ้อมมาข้างหน้า
ตรงนี้เลย
นะคะ อ่ะ หิวน้ำไหมคะ อ่าฮะ หิวน้ำไหมคะ มีใครจะดื่มน้ำไหมคะ รอนานหน่อยนะ เดี๋ยวนี้หมอจะเหมือนว่าตรวจละเอียดอะ ตรวจละเอียดปั๊บเนี่ยคนหนึ่งก็ช้าไปห้านาทีเนี่ย หลายคนก็หลายนาที ดื่มน้ำหน่อยไหม จะไปเอาให้ เอา เอาไหม เอา น้ำเย็นใสสะอาดทานแล้วชื่นใจหายโรคหายภัยค่ะ ค่ะ นับว่าเป็นโชคดีนะคะ ทำบุญมาดี <laughs> ลูกหลานไม่ทอดทิ้งนะคะ ดีแล้วค่ะ
สวัสดี
<laughs>
อันนี้ก็จะเป็นนี่เป็นคุณคุณย่าคุณยายที่รอตรวจอยู่
ใช่ที่รอตรวจอยู่
อ่า แต่ป้าพจน์นี่ เวลา ทำแต่ละอย่างก็จะเปลี่ยนเนาะเหมือนเวลาป้าพาออกกำลังกายหน้าตาป้าก็จะแบบแข็งขังเออ
ขึงขัง <laughs> ขึงขัง
แต่พอเวลาเจอคนไข้ที่มาก็จะอ่อนโยนยิ้มแย้ม มากๆอะครับ
ป้าพจน์เขามองว่าระหว่างคนไข้ กับพยาบาลกับหมอเนี่ยมันมีช่องว่างเยอะ เนี่ยป้าป้าเนี่ยมานั่งรอไปเถอะพยาบาลเขาก็ทำงานเหนื่อยนะฮะเรียกก็ยังไม่เรียกก็หงุดหงิดกัน
อืม อืม ครับ ครับ
หมอก็เหนื่อยกันเพราะฉะนั้น
อ่า
ช่องว่างตรงนี้จะเยอะป้าก็จะมาถามไถ่
ฮะ อ่า
ว่าป้ามารอนานยังเนี่ยได้ตรวจหรือยังถ้าป้าบ่นว่ายัง
คุณสง่าพานทองเชิญโต๊ะเบอร์แปดค่ะ
ป้าก็จะ
สมชาติ
ไปถามให้ประสานให้
ประสาน อ่า
ว่าใกล้ถึงหรือยังป้าคอยอีกนิดนึงนะหรืออะไรเงี้ยอย่างบางรายถ้าหากยังไม่ทานข้าวมาป้าก็ถามหิวไหม
คือเท่ากับว่าอย่างอย่างป้าพจน์เองก็เหมือนกลับมาเป็นตัวกลางประสานระหว่างคนไข้กับพยาบาล
ตัวกลางใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนประสานทั้งเรื่องของการตรวจ
ค่ะ
แล้วก็ประสานเรื่องของใจด้วย
ใช่ค่ะค่ะดูแลไม่ให้เหงา
คือไม่ให้ไม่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 ให้เหงาเกินไปทางนู้นก็ไม่ให้หงุดหงิดเกินไป
ค่ะใช่ใช่ค่ะค่ะแต่เราไม่ก้าวก่ายงานพยาบาล
อ๋อ
เราไม่สามารถที่จะไปบอกว่าเออหนูมาแซงคิวให้ป้าคนนี้นะ
อืม ครับ
เป็นญาติ เป็นญาติ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่
ต้องเรียงตามคิว
ไปตามคิวเพียงแต่ว่า
คุณลันทมความเจริญเชิญโต๊ะเบอร์แปดค่ะ
นอกจากฉุกเฉินจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
สมมติผมมาผมน้ำลายฟูมปากอันนั้นจะได้รัดคิว
อืมโอเคอย่างนั้นไปไปห้องฉุกเฉินได้เลย
หน้าที่หลักๆของจิตอาสาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วนี่ ทำอะไรบ้างครับ
<laughs> ที่ป้าทำอยู่นี่นอกจากตรงนี้แล้วก็ก็รับฟังอ่ะรับฟังเสียงชาวบ้าน
ครับ
เอ่อในชุมชนเราอ่ะว่ามีเสียง
อืม
เอ่อติติง
ครับ
อะไรโรงพยาบาลบ้านโรงพยาบาลบ้านแพ้วบ้าง
ครับ
อันเนี้ยเราก็จะได้ข้อมูลก็จะมาให้ผอ
อืม
เอ่อเขารับทราบเพื่อปรับปรุงแก้ไขโรงพยาบาลเราให้ดีขึ้น
มีทีมงานที่เป็นจิตอาสาอีกกี่คนนะครับ
ใช่ ใช่ประมาณสามสิบคนคุณเอ
ก็คือมาช่วยกัน
ค่ะก็มาช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
พอหลัง
แต่เราจะสลับสับเปลี่ยนกันมา
ครับ
แล้ววันที่มานี่เราเรียกว่ามารับบุญ ไม่ใช่มาเข้าเวรเนาะอ่ามารับบุญค่ะ
อืม คือมารับบุญอ๋อดีจังเลยครับ
มารับบุญค่ะ ค่ะ
ป้าพจจ๋าก่อนหน้าที่จะมีจิตอาสา กับพอมีจิตอาสา การการการอยู่การบริการของคนไข้หรือว่าความรู้สึกของคนไข้ที่มารักษาที่โรงพยาบาลเปลี่ยนไปไหมฮะ
ถ้าถ้าในด้านคนไข้เนี่ยป้าก็ว่าเขาก็ดีขึ้นนะนะมันอบอุ่นขึ้นเมื่อเห็นเราเนี่ยเขาสามารถที่จะมาบอกเราได้เลยว่าเขาต้องการอะไรมากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม ครับ
หรือว่ามีสิ่งที่เขา ขุ่นเคืองใจอะไรเนี่ยเขาก็จะฟ้องมาจะบอกมานะคะ
ครับ
ในด้านของพยาบาล
อืม ฮะ
ก็โอเคเขาทำงานแข็งขันขึ้นเพราะเขาเห็นว่ามีคนมาดูเขา
ก็รู้สึกดีใจที่มีคนดีๆอยู่ในสังคมที่มาช่วยคนไข้ให้แบบว่ารู้จักการดูแลตัวเองบริหารร่างกายก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรานะว่าสักวันหนึ่งถ้าเราอายุมากขึ้น เราก็อาจจะมี อาจจะ มีความคิดที่จะช่วยเหลือสังคม อาจจะเป็น idol ก็ได้ ตัวอย่าง
ขนาดนั้นเลย
ในอนาคตข้างหน้า
รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าคนที่มาช่วยเนี่ยก็มีอายุกันทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
ถูกไหม
ครับ
ก็รุ่นรุ่นป้าเงี้ยหรือบางคนก็จะแก่กว่าอีก
อ่า
ก็จะมีทุกทุกครั้งนะคะที่ป้ามานะ
เจอทุกครั้งเลย
จะอ่าเจอทุกครั้งเป็นเรื่องที่ดีมาก
ครับขอบคุณมาก
อันนี้เป็นบ้านบ้านลุงแสงแสงอาภรณ์พันธ์อายุเก้าสิบปีเราจะได้ไปให้กำลังใจคนแก่ท้อแท้เนาะ
ไม่ท้อแท้ไม่หมดกำลังใจ เราจะไปเยี่ยมกันนะ เยี่ยมผู้ คนป่วยที่บ้านกัน
เชิญเลยครับ เชิญเลยฮะ คุณผู้ชมครับ
เอามา
กิจกรรมการลุยอีกอย่างหนึ่งของป้าพจน์นะครับแล้วก็ป้าป้ากลุ่มอาสาของโรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับนั่นก็คือช่วงบ่าย
เดี๋ยวเองไง
พวกท่านเนี่ยก็จะเดินทางไปเยี่ยมบ้านคนไข้หรือว่าไปเยี่ยมบ้านของคนผู้สูงอายุนะครับที่อาจจะไม่สามารถเดินทางมาที่โรงพยาบาลได้เองโดยการไปเยี่ยมเนี่ยไม่เพียงแค่ไปดูแลเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีของเล็กๆน้อยๆเอาไปฝากด้วยเดี๋ยวเราตามไปดูด้วยกันเลยครับคุณผู้ชมครับไป
คนนี้น่ารัก
อย่างเวลาไปอย่างป้าพจน์เองหรือว่าคุณป้าไปช่วยยังไงบ้างครับ
ค่ะ ไปช่วยก็ไปเป็นกำลังใจให้เขาอะนะแล้วก็ช่วยเหลือดูแลเขาบางครั้งก็ช่วยตัดผมทำความสะอาดบ้านให้เขา
ฮะ
กวาดบ้าน
อ่ากวาดบ้านถูบ้านเก็บบ้านทำความทำความสะอาดบ้านให้เขา
โกยขยะ
คือทำให้หมดเลย
ทำให้หมดเลย ซักมุ้งให้เขา
เออ <laughs> ซึ่งซึ่งอ๋อซึ่งซึ่งอย่างนี้เนี่ยก็จะก็จะวนไปอะครับตามแต่ละแต่ละตำบลอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ค่ะจะวนไปค่ะจะวนไปแต่ละหาดแต่ละค่ะใช่
อื
จะเวียนเวียนกันไปนะฮะที่เราจะเยี่ยมต้องลงเรือไปค่ะ
ม ต้องลงเรือเลยครับ
ค่ะตรงนี้เราอาศัยจอดรถ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าครับว่าการเดินทางไปเยี่ยม ผู้ป่วยนะครับของคุณป้าพจนีแล้วก็กลุ่มกลุ่มจิตอาสาครับจะลุยขนาดไหนครับไปครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเชิญเลย
ก็เธอเธอบอกว่าเธอไม่กลัวเรือกลัวรถไฟก็ไม่มีปัญหา
นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
นั่งคู่นั่งคู่แต่ว่าเรือเนี่ยมันไม่เหมือนรถนะมัน
เกิดปัญหาแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเรือมันลำเล็กครับแล้วก็ ถ้าไปกันหมดนี่สงสัยจะไม่ไหวครับเพราะว่าท้ายต้องหนักครับเดี๋ยวยังไงผมว่าผมให้ป้ากับพี่ๆไปดีกว่าครับเพราะว่าจะได้ไปดูแลคนไข้ครับแล้วเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้นะครับป้า
ได้ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวป้าขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมรอรับตรงนี้แล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
ครับผมได้ฮะ ดูคุณป้าเลย แรงอ่ะ
สวัสดีค่ะ พอดีของยังไม่ได้เอามากลัวเรือเพียบค่ะเดี๋ยวค่อยเอามาอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวลุงรอใช่ไหมคะ
คุณยายคะมีขนมวุ้นมาฝากค่ะ
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ลุงเป็นไง เป็นกำลังใจให้คุณลุงคุณป้าเนาะ
เดี๋ยวพยาบาลวัดความดันให้หน่อยนะ
คุณพยาบาลจะวัดความดันให้นะคะ ดื่มน้ำหน่อยนะคะโอ้โห
ลุงดื่มดื่มน้ำเยอะๆอ่าเนี่ย
เก่ง
เพราะว่า
คุณลุงดูดและดูดแรงๆเลย
ถ้าเป็นแก้วแล้วเขาจับเองมันก็จะหกไงฮะอันเนี้ย
อืมอืม สามารถเอามือจับด้วย
ป้าไปทำงานอ่าป้าไปทำงานลุงก็จับกินเองได้
อืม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 อ่ะคุณป้า
เดี๋ยวจะสำลัก
ใช่ไหม
ค่ะ
ทางแก้วก็สำลัก
ขวดคะดื่มน้ำได้กี่ขวด
หลาน คุณลุงคุยคุยได้ไหมเอ่ย คุณลุงคุยหน่อยสิ
ได้ได้ อ่
พอเกาที่
อืด
า
สะดิเกาที่สะดิเอามือมือมือเกาที่
อ
อ่
สะดิ
ืดขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยไหวไหมคะอีกหน่อยอีกหน่อยไหวไหมคะ
าเก่งมากลุง นะออกกำลังกายแล้ว
ไหวไหมคะออกกำลังกายอืดเลยค่ะ
อ่า
คุณลุงเก่งมากเลยยกขึ้นอืดอีกหน่อยค่ะอีกหน่อยค่ะอีกหน่อยค่ะ แบ
ค่ะ
กำเยอะๆแน่นๆอ่าแล้วก็แบเยอะๆเลยแบก็แบแบเยอะๆอ่ากำ
อ่าแน่นๆเลย อ่าแบให้เต็มที่ลุง
อ่าข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วยอ่าแบกำกำแบลุงขากลับก่อนนะคะ
ขอโทษให้เขา
สวัสดีค่ะ ดีค่ะไว้มีโอกาสจะมาเยี่ยมใหม่นะคะ
ป้าอย่าทานเค็มมากนะ